Hello สวัสดีค่ะทุกคน สภาพโซดามากับเวลาที่อยู่บ้านเน่าๆอีกแล้ว ก็วันนี้ก็กำลังจะมากินนู่นนี่นั่น จะกินมัน จะกินมันจากญี่ปุ่นที่โก บินแล้วก็หิ้วมาให้โซดาด้วย วันนี้เหลืออีกหนึ่งหัวใหญ่นี่เมื่อวานกินไปแล้วหนึ่งหัว จะมากินนี้เวฟแล้วนะ เวฟร้อนๆเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู เห็นควันไหม ไม่อยากจะบอกว่ามันฟินมาก คือจะมากินจะนั่งแพ็คของเนี่ยแพ็คของกำลังจะส่งให้ลูกค้า กันดงกันแดดร้อนนะจ๊ะแพ็คเยอะมากเลย เตรียมตัวจะแพ็คมีส่งไปเมืองนอกด้วยนะ นี่ มีส่งไปเมืองนอก สามารถสั่งได้นะจ๊ะโซดาส่งทั่วโลก ไม่ต้องห่วงมีกันแดดมีแป้งนู่นนี่นั่นตรงนี้ก็ของกินก็มีกินไอ้นี่ไปแล้วแอปเปิลแอปเปิลแล้วก็มีเตรียม ข้าวโพด อันนี้รสชีสกำลังบ้ารสชีสกินวันละสองห่อ แล้วก็มีอันนี้ด้วยลืมไป นี่อันนี้คือเม็ดมะม่วงร้านพรทิพย์ที่โซดาชอบจากภูเก็ต คืออยากจะบอกข่าวดีอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ใครอยากกินหลาย ๆ คนอยากกินแต่ไม่มีปัญญา ใช่ไม่ใช่มีไม่มีปัญญา ไม่มีเวลาไป ไม่มี ใครวะ ไม่มี ไม่ได้ไปอ่ะ แล้วก็ไม่เขาไม่มีส่งก็สั่งเฮโบได้เฮโบเอามาขาย เพราะว่า นางก็เห็นแฟนคลับโซดาอยากกินแล้วนางก็จัดให้ คือนางเอากำไรประมาณสิบบาทยี่สิบบาท น่ารักเนาะ เหมือนกับว่าต้องขี่ไปค่าน้ำมันเป็นร้อยๆนางก็ซื้อให้ได้ ก็ไปสั่งนางแล้วจ้านี่มันมากิน อ๋อ นี่ แล้วร้อนเลย อืม มันฟินจุงเบย อืม ดีงามมาก โกโกซื้อแบบดิบมาด้วยเหรอ นางซื้อแบบว่ามันญี่ปุ่นแบบดิบๆจะเอามาปิ้งเองที่บ้านด้วยเบาๆกับแกแบบ เบามากคนคนนี้ เบาจริงๆ ช่วงนี้ฉันก็ ชีวิตก็น่าจะทางพีค บัลลี่ เพราะว่าของกินเยอะมาก จะลดความอ้วน ก็แย่แล้ว เพราะว่าของกินเยอะมาก อุตส่าห์เอารถไปเข้าศูนย์กะว่าช่วงนี้ลดความอ้วนจะไม่ออกบ้าน รถไปเข้าศูนย์เป็นอาทิตย์ ฉันจะได้ลดความอ้วนอยู่บ้าน ที่บ้านหนักกว่าที่อื่นใดๆทั้งสิ้น เอาแค่นี้ดีกว่าเมื่อวานถ่ายไป ใครดูขนมญี่ปุ่น ที่โกจัดมาแบบเบาให้ลดความอ้วน นั่นคือส่วนหนึ่ง อันนี้คืออันใหม่เดี๋ยวให้ดู อันใหม่ที่ไม่ใช่ของเมื่อวานเลยนะ อันนี้คืออันใหม่เลย ชีวิตงงเยอะแยะไปหมด everything sick bell อะไรก็ไม่รู้น่ะ เฮ้ยมันเยอะแยะแต่แป๊ะแก่ เมื่อวานก็หนักแล้ววันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่อยู่คนอื่น ปวดหัวมากจริงๆบอกตรงๆปวดหัวที่สุดเพราะว่าแย่แล้วเราก็มั่วไม่ได้ แต่ว่าก็นี่อันเนี้ยโซดา request โซดาชอบเป็นลูกพลับแห้ง ลูกพลับแห้งลูกพลับของญี่ปุ่นก็อร่อยอยู่แล้วเนาะลูกพลับแห้งโกก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันโกบอกซื้อมาสิบกว่าห่อ โกอันนี้ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ
น่าจะสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทเงินไทยถ้าเที่ยวเราค่อนข้างแพงเพราะว่ามันเป็นแบบเพียวๆลูกพลับญี่ปุ่นใครๆก็รู้ในท็อปลูกหนึ่งสี่ร้อย อืมแล้วเนี้ยมาทำมันก็เลยแพงไม่แปลกแล้วก็มีขนมนี่มีอันนี้ด้วยคือช่วงนี้นางก็น่ารักอะนางก็แบบจัดของแบบว่าอ้วนๆหน่อยมาให้โซดาเพราะโซดาลดความอ้วนปลากรอบ โกโกบอกอันนี้อร่อยใช่ปะ
อร่อยไกด์ไกด์มาให้ชิม
ไก่เอามาให้ชิมแล้วนางก็จัด
นี่ นี่นี่ของไอ้ไร่วาซาบิเลย
อันนี้ของเอ้ยแสดงว่าเป็นวาซาบิ
ใช่
ใช่ใช่ใช่มีหัววาซาบิอันนี้เป็นของไร่วาซาบิแล้วก็มีโอ้ยโซดาก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปหมดเลยมันเยอะมากอะทุกคนมีแอปเปิลอย่างเงี้ยคือเพียวๆคือลดความอ้วนครับ ปลา มีถั่วถั่วเป็นวาซาบิโซดาชอบพวกถั่วอยู่แล้วมาม่าคิดแคท แล้วก็อันเนี้ย คืออันเนี้ยจะเป็นพรีเมียมดีอันเนี้ยเป็นเป็นแบบว่า เค้กเป็นเหมือนคล้ายๆช็อกเป็นเหมือนกับไม่ใช่เชิงเค้กอะเป็นเหมือนคุกกี้แบบว่าที่สอดไส้ช็อกโกแลตแล้วก็มี เอส เค ทู ด้วยนะของกวาง กูจัดมาให้กวางเพราะกวางเอา แล้วก็มีวิป วิปวิปอันเนี้ยถ้าใครไปญี่ปุ่นต้องซื้อนะจ๊ะถูกมากอันนึงไม่ถึงร้อย บ้านเราอันละร้อยกว่าบาทสองร้อยหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ นี่เค้กอันนี้ พวกนี้จะเป็นของแต่ละท้องถิ่นเป็นของที่สมมุติว่าโก คือรอบนี้โกเขาไปเหมือนกับว่าไปเหมือนเชิงต่างจังหวัดเหมือนกับว่าสมมุติไปฮอกไกโดของของฮอกไกโดจะเป็นนมนมฮอกไกโดก็จะเป็นของของแบบ ของแต่ละท้องถิ่นใช่ไหมโก
ใช่
โกจะไปเนี่ยมาแล้ว
ไปไหลนี่
ลูกรักมาข้างๆด้วยนะตลอดเวลาใช่โกก็จะไปหลายที่
แอปเปิลนี่ของกำแพงหิมะ
อันนี้กำแพงหิมะเป็นแอปเปิลเพียวๆถ้าทางจะเด็ดโกโทรศัพท์ แล้วก็มีร้อยมีอะไรโอ๊ยปวดหัวอย่าให้พูดแต่ว่าเดี๋ยวโซดาจะชิมบางอย่างให้ดูแล้วกันเพราะว่าโซดาอยากแกะกิน ที่รู้กินมันไปแล้วใช่ไหม อยากกินลูกพลับ
ฮัลโหล
กินลูกพลับดีกว่า
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรไปหาเช็คก่อน ทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ลูกพลับโซดาสั่งลูกพลับเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นหลายๆแบบแต่ว่าโกบอกว่า ไกด์เขาซื้ออันนี้แนะนำอันนี้คือไกด์อ่ะเขาจะต้องแนะนำดีอ่ะเพราะเขารู้ดิเขาเป็นไกด์ เขาซื้อกลับโกก็เอามั่ง โกโกได้กินอันนี้ไปแล้วใช่ปะเฮ้ยโกนี่มันเพียววะมันเหมือนมีเกล็ดๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเหมือนสอดไส้อะไรไม่รู้อร่อย
เฮ้ยแล้วมันจะเพียวไหมเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดมันจะอ้วนไหมล่ะ
นุ่มอร่อย
อืม อร่อยว่ะไม่ไม่คงไม่ผสมหรอกเพราะมันไม่ได้หวานมากเออคือเหมือนแบบ
ฮัลโหล
ออกแนวหวานธรรมชาติแต่เขาจะอาจจะมีวิธีการทำที่แบบ
เออน้องเล็กมึงโอนเงินให้จ๊อบหน่อยสิทั้งหมดเก้าพัน
อืม
เออ เออเออเออ
อืมอร่อยนุ่มๆโก
ตามก่อน ได้มันบอกไม่มีเงินจะจ่ายรายงาน
อร่อยอร่อยมาก ตกเป็นเงินไทยสามร้อย
เหรอแต่โอนได้ไหมล่ะเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวบอกมันบอกให้โอนก่อนเดี๋ยวเรียกออกไปข้างนอก
อร่อยอร่อยว่ะ มีอืม มะขามเมื่อวานนันจี้เอามาให้โลกว่า มะขามหวานแกะเปลือก ที่โซดาชอบกินมาก คือเป็นคนลดความอ้วนที่กินของดีอ่ะเพราะว่าอันนี้เทียบเท่ากับทุเรียนเลยแต่ไม่เคยกลัวน้ำตาลจาก
เออมาลายของญี่ปุ่นแบบแบบมาลายมะขามต่อ
ผลไม้นะ เออมีหลายสิ่งอย่างมากฉันฉันก็ไปทั่วไงโกไปทั่วโกบอกว่าร้านขนมญี่ปุ่นแล้วมามะขามเฮ้ยมะขามจริงๆมะขามอันนี้แต่เสียใจมากมันไม่ค่อยเปรี้ยวแต่มันเป็นพันแฉะแต่ว่า อันนี้โกซื้อมาให้โซดาก่อนหน้านี้ที่เป็นแห้งๆอันนั้นนะเปรี้ยว
เนี่ย อันนี้สำหรับของขวัญของตัวเอง เอฟ ซี
เดี๋ยวดูดูของขวัญตัวเองอ่ะทำไมแพงมาก
ให้ให้ไลน์ไงให้ให้ลงไง
เท่าไหร่
อ่าตกห้าพันเงินไทยอ่ะ
อือหือโหดร้ายเหมือนกันนะ
เออ
ใช้ไปเถอะโกเพราะว่าโกอ่ะ
ไม่ให้ไลน์ไงว่าอันนี้
โตไม่ใช่ลาย
สำหรับ
แนะนำ
เออ
สำหรับคนไอ้แต่ไปแนะนำไม่ได้สิเพราะนี่สำหรับคนที่มีอายุหน่อยอืม
เออบอกนี่ของโกไงโกก็ซื้อมาใช้เองไง
ซ้ายของโก เนี่ยนี่นี่
มีค่าหน่อย
อย่าเพิ่งเล็ดหยุดก่อนโกบางทีโกก็ปวดหัวนะวันนี้มะขามแนนซี่เอามาเดี๋ยวดูนางนะ มะขามนะจัดให้โซดา เป็นคนเบาๆเพราะว่าเป็นคนกินน้อยโกรู้ โกช่วยถือหน่อยเซ
หรืออะไร
โกมาเงี้ยเพราะโกต้องถือกล้องเพราะเขาต้องถือโกถือกล้อง นางคือมะขามแบบเปรี้ยวให้เวลานี่ตั้งเลย กิโลโก
สี่โล
เฮ้ยแกแกไหวปะแกแกรู้จักคนคนนี้ไหมล่ะ
แล้วนี่นี่นี่อ้าว
อะไรอ่ะ ซื้ออะไรทีก็ต้องแบบซื้อเยอะเยอะเพราะว่าเป็นคนกินเยอะ
ลอนตาล
นี่แล้วนางก็จัดมาจากตลาดของชอบของสดาทั้งนั้นนางเป็นคนจัดของกินให้สดานะ ลอนตาลอันนี้ของโกประมาณโลกว่าเนาะเพราะไอ้แนน
โลกว่า
วันนี้แนนซี่ก็น่ารักมากเมื่อวานเอามาขามมาให้วันนี้นางไปตลาดเหมือนกันนางก็เจอลอนตาลเหมือนกันนางก็มาให้โซดาโลนึง ส่วนโกก็จะซื้อให้โซดาถ้าเจอเรื่อยๆก็บอกแล้ว
ซื้อมะม่วงมาฝากด้วย
แม่คือแม่ค่ะยิ่งกว่าแม่นะคะมากกว่าแม่เยอะเพราะดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้อู้แต่เนี้ยเจ๋งเนาะนี่อันนี้รีวิวจับฉายนะทุกอย่างมะขามก็ขนมญี่ปุ่นลอนตาล
อันนี้เอาอึ้มเอาอึ้มมาฝาก
อันนี้อาอึมอาอึมที่ทำขนมเปี๊ยะอร่อยอะค่ะเขาเป็นคนที่แบบ
แม่น้องออย
ปลูกนั่นปลูกนี่ทำเองนี่เขาแบบอันนี้ก็ของเขาปลูกเองทำเองนะอันนี้เขาจะเอาไปให้เจ๊แนนกับภูเก็ต วิน่ารักเนาะเขาบอกเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรนะโก
เขียว
เขียวเขียวใหญ่
เออเขียวใหญ่
โซดาก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันเขียวใหญ่มันคืออะไรและอร่อยหรือเปล่าแต่มันใหญ่จริงใหญ่กว่าหน้าโซดาเยอะมาก
<laughs> ใหญ่จริงๆอร่อยอร่อยสามรส
คือ
มะม่วงสามรส
ใช่ถ้าใครชอบมะม่วงก็ ก็ต้องถูกใจแต่ตัวโซดาไม่ค่อยชอบกินมะม่วงถ้าจะกินก็คือจะกินมะม่วงเขียวเสวยที่สุกเหลืองๆหน่อยที่เหลือไม่กินเลย จะกินอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวสักเย็นๆได้ไหม
มะม่วงน้ำดอกไม้ เท่านั้นกินกับ
เอาสักสี่โมงนั่นแหละ
น้ำปลาหวาน เฮ้ยแก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแบงค์
กินอะไรต่อ มะขามก็อร่อย กินอะไรนี่กินอะไร ฉันจะกินอะไรแป๊บหนึ่งโซดาหยิบของโอ้ยกินปลากินปลา กินปลาอันนี้เถอะที่โกบอกว่าอร่อยเป็นปลาวาซาบิ วินานมากเดี๋ยวจะโหลดไม่ได้โซดารีบเพราะว่าสิบนาทีแล้ว ให้ดูความแบบน่ารักของโกอ่ะ แม่คือแม่รู้รู้จักปะยิ่งกว่าแม่คนคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมากนี่ปลากรอบวาซาบิ อืมโกอันนี้อร่อยมากเขาชอบมาก
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
เนี่ย
อือหือ
ไกด์ทีแรกไกด์ขายเราไม่ซื้อไกด์
โกอันนี้เขาชอบมากเจอตลาดบรรทัดทองฝากไกด์ซื้อได้ไหมชอบมากอร่อย เมื่อวานนางซื้อปลามาให้เอ้ยไม่ให้เมื่อวานที่รีวิวไปเป็นปลาจากเซเว่นอันนี้ก็อร่อยจะเป็นปลาตัวเล็กโซดาเป็นคนชอบกินปลาแบบกรอบๆ
แต่อันนั้นน่ะอร่อยมากชิมแล้วอร่อย
แต่เนี่ยสู้อันเซเว่นไม่ได้เพราะอันเนี้ยแข็งแต่โดยรวมแล้วอร่อยมากเฮ้ยดีอ่ะชอบมากเลยโกแพงไหม อร่อยว่ะ แพงฮะอันนี้แพงใช่ไหมยังว่าอยู่คือมันอ๋อมันอยู่ในไร่นั้นไงโกมันเป็นของจากไร่มันก็เลิศอ่ะ
ไม่วาซาบิเขาเป็นเป็นเป็นสัมปทานน่ะ
อร่อยอร่อยใช้ได้เลย มีอะไรไหมเดี๋ยวจะมารีวิวจากขนมเรื่อยๆดีกว่า
แต่นี่มีแต่ไอ้นี่ของไอ้กวางไงฝากไอ้กวางไงวาซาบิอะไรนะ
ถั่วไงก็เขาบอกแล้ว
เนี่ย เนี่ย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 นี่ทำทัวร์
อ๋อ ผงโรยข้าวเด็ดมากเพราะว่าโซดาเคยซื้อแต่เขาเขาซื้อเป็นอีห่อหนึ่งห่อใสๆน่ากินมากเดี๋ยวไว้โซดาถ่ายให้ดูกับหลายๆอย่างตอนนี้มันหลายหลายนาทีแล้วเดี๋ยวมันมันจะโหลดไม่ได้โก bye bye ก่อนเร็วแม่คือแม่ bye bye
แต่อันนี้ก็อันนี้ก็ของท้องถิ่นก็อร่อยนะ
เออเดี๋ยวโซดาจะชิมให้ดู bye bye จุ๊บ